ที่เคารพอย่างสูงครับกับผมนายไกรสร กองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นในฐานะหัวหน้ากลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางหรือเรียกว่ากลุ่มร้อยแก่นสารสินนะครับประกอบด้วยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ ท่านผู้ ต้องกราบเรียนว่า เรามีเขื่อนขนาดใหญ่ ในพื้นที่นะครับแต่สิ่งที่ คิดว่ามันเป็นจุดอ่อนก็คือเรื่องของการบริหารจัดการที่เป็นปัญหาอยู่นะครับ เราเราไม่แล้งนะเพราะโดยเฉลี่ยก็จะเมื่อถึงกันยาตุลาก็จะ น้ำท่วมเกือบทุกปีนะ ก็ เมื่อน้ำท่วมแล้วก็ภาวนาให้น้ำลดเร็วๆนะแล้วก็มาตั้งรับนี้นี่ก็เป็นปัญหาที่จะต้อง แก้ไขนะครับแล้วก็ เรามีเป้าหมายการพัฒนานะครับก็คือกลุ่มจังหวัดของเราจะเติบโตด้วยเศรษฐกิจแห่งอนาคตสังคมเป็นสุขสิ่งแวดล้อมยั่งยืนเพื่อมุ่งสู่การเป็นกลุ่มจังหวัดที่มีความน่าอยู่และทันสมัยนะครับเราก็มีการพบปะหารือนะครับ